อั้นแน่ ไม่ใช่ปล่อยช้าถ้าเกิดแบบเราไม่ซื้อก่อนนะพี่จะซื้อไม่ได้ผมบอกเลยเดี๋ยวผมจะให้ในกลุ่มก่อนนะครับ
ของข้าตรงไหนใส่
แล้วหน้าเพจผมก็จะให้พี่ไม่ต้องทวงนะยังไงผมก็แจกอยู่แล้วรีบสตาร์ทข้างล่างไม่ต้องทวงนะครับไม่ต้องทวงไม่ต้องทวง
ไปไหนกันหมดแล้วเฮ้ยสู
ปล่อยรัฐบาล
ไป
อยากรวย
คนดูสอง
รัฐบาล
ตลอดชีวิตค่ะ
หมื่นคนแล้วว่าตอนเนี้ย
กี่หมื่นนะ
สองหมื่น
สองพัน
สองหมื่นคนเลย
สองพัน
เยอะมาก
เยอะมาก
สองพันสองแล้วเร็วเร็วเร็วเดี๋ยว
เดี๋ยวถ้าเกิดว่าสามพันเนี่ยเดี๋ยวพี่แอนเต้นอาโกโก้ให้ดูก่อน
โอ้ ไหวไหม
สี่พันเดี๋ยวอาจารย์มาอีกเต้น
เดี๋ยวซื้อซื้อไปแล้วร้อยหนึ่งซื้อแค่ร้อยเดียวพอไม่ไม่ชอบเล่นเลขเยอะสามตัวเลขหางประทัดแต่ว่าไอ้หางประทัดยังไม่ได้ซื้อเดี๋ยวซื้อก่อนเดี๋ยวปล่อยเดี๋ยว เดี๋ยวก็อั้น แม่งชอบอั้นเจ้ามือขี้กาก ก็คือแบบ ชอบเอาเลขเอาจริงก็คือแบบ
เธอฉันจะออกไปฟังเพลงแล้วนะ
ไปฟังเพลงที่ไหน
ไปกับใคร
ไปด้วยกันไหม
ไม่ไปไปดึก
ไปเลยพี่ผมเดี๋ยว
ไปไปไม่ไปกันใช่ไหม
ไม่ไปครับเดี๋ยวผมมีไลฟ์
ลูกกูไปกับใครอ่ะ
มันไปดึกอ่ะ
<laughs> อ่ะสวัสดีเข้ามาแล้วกดแชร์ด้วยนะพี่ฝากกดแชร์ด้วยนะ เออทำไมเราหล่อจังวะเฮ้ยหัวเราเหม่งเนี่ยดูเลขนะ ผมบอกเลยนะวันนั้นน่ะ ผมทำเพื่อแฟนเพจขนาดไหน
แอปห้าคนที่หนึ่งหนึ่งแปด
ให้พี่เห็นพระพระอาทิตย์ทรงกฎใครเห็นวันนั้นน่ะถือว่าพี่โชคดีแล้วหน้าผากกับผมโคตรแดงเลยวันนั้นน่ะพระอาทิตย์ทรงกฎครับอ่ะใครมาไม่ทันเดี๋ยวให้ดูอีกรอบหนึ่งไม่อันนี้ไม่ได้ลีลานะแต่อยากให้ดูอยากให้เห็นจริงว่ามันพระอาทิตย์ทรงกฎจริง บอกเลยมันไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆนะครับนี่ ให้ดู เดี๋ยวดูเลย นี่ครับพระอาทิตย์ทรงกฎ อันนี้ดูเป็นนี่อันนี้เป็นวิดีโอ เห็นไหมพระอาทิตย์ทรงกฎ ผมยอมหน้าผากแดงอ่ะเพื่อที่จะให้พวกพี่อ่ะเห็น เห็นว่ามิอุ้ยเดี๋ยวว่าเลขบวงสรวงเห็นจนได้นี่นี่นี่เห็นไหมใครเห็นวันนั้นน่ะผมว่าพี่โชคดีแล้วใครมาดูไลฟ์สดวันนั้นน่ะพี่ต้องเห็นเลขบวงสรวงแล้วแต่ว่าวันนั้นคนน้อย อ่ะเดี๋ยวปล่อยให้ในกลุ่มแป๊บนึง เลขประทัดกูยังไม่ปล่อย ปัดเลขประหางประทัดยังไม่ปล่อยสามพันปล่อยแต่ปล่อยเลขบวงสรวงก่อนผมซื้อแล้ว ฝากกดแชร์ด้วยนะพี่ฝากกดแชร์ด้วยจิ้มลิงก์ข้างล่างได้เลย สามพันนะแจกเลขหางประทัดนะเพราะผมบอกเลยว่า เลขทูปไม่รู้ว่าจะออกไม่ออกนะครับแต่ยังไงก็อั้นเดี๋ยวต้องอั้นแน่นอนนะครับเพราะเจ้ามือรออยู่ในนี้นะครับส่วนเลขหางประทัดอ่ะ คือผมเอาน้ำอ่ะไปอาบปูเสร็จแล้วให้ให้พี่เขาจุด ไอจุดประทัดให้พอไปจับหางประทัดขนลุก แล้ววันนั้นเชื่อไหมฮานอยแตกสามตัว แล้วบอกเลยว่าเลขหางประทัดสวย หางประทัดสวย เดี๋ยวปล่อยให้ในกลุ่มก่อนแป๊บนึง เดี๋ยวให้แอดมินลงให้ในกลุ่มนะจ๊ะ แอดอ่าให้แอดมินลง เดี๋ยวรอแอดมินตอบก่อนดูเดี๋ยวจะรอว่าถ้าแอดมินอ่านแล้วลงเมื่อไหร่เดี๋ยวจะปล่อยให้ เดี๋ยวจะแจกให้แล้วนะแต่ถ้าไม่ถึงสี่สามพันผมไม่ให้ เพราะผมว่าพี่ต้องผมผมทำผมว่าได้สามพันน่ะ เพราะตอนนี้สองพันสี่แล้วครับพี่คนตอนนี้คนดูสองพันสี่แล้ว ผมบอกก่อนเลยนะตั้งแต่ไปบวงสรวงอันนี้ไม่ได้คิดเองเออเองอันเนี้ยหน้าจริงๆหน้าแท้ๆตั้งแต่ไปบวงสรวงมานะครับหน้ามีออร่าขึ้น หน้าใสขึ้นหน้าขาวขึ้นเพราะบวงสรวงแล้ว เขาทำนายมาแล้วว่าจะมีโชคใหญ่ วันนี้ไม่มีกระดิ่ง สั่นสั่นเซอร์วิสแล้วกัน เอ้ยซีวิสอะไรเนี่ยสั่นน้ำแล้วกันกระดิ่งทิพย์ สั่นกระดิ่งทิพย์ แต่ผมอะคิดว่างวดนี้โชคใหญ่มาแน่แต่ไม่รู้จะมาอะไรไม่รู้แต่ คิดว่า แตกรัฐบาลนี่แหละแต่ไม่รู้จะแตกอะไร แอดมินไม่อ่านวะเดี๋ยวโทรหาแอดมินก่อน แอดมินไปไหน ฮัลโหลครับ ปล่อยรัฐบาลแน่ ไอ้ลงไปแล้ว เลขถูกนะ เจ้ามือเจ้ามือล้ออันแล้วหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวไลฟ์ก่อนครับตอนนี้ไลฟ์
อ๋อเลขธูปเหรอเลขสวยมาก
ใช่ใช่ ไลฟ์อยู่ครับไลฟ์อยู่ครับครับ
ครับ
ครับ กระดิ่งทิพย์ไม่มีกระดิ่งพี่ไม่มีอะไรเลยเนี่ยขาตั้งกล้องก็ของอาจารย์ชิษณุแล้วเมื่อกี้มันโอ้โหเห็นเห็นเป้าอ่ะใครแคปไปบ้านเนี่ย น่าเกลียดอ่ะ กระดิ่งทิพย์นะครับไม่มีกระดิ่งนะมีกระดิ่ง แต่เอาเถอะอันนี้หน้าไม่มีเอฟเฟกต์นะไม่ใช้เอฟเฟกต์ครับไม่ชอบเป็นคนใช้เอฟเฟกต์ เดี๋ยวถ้าแอดมินลงให้ในกลุ่มแล้วเดี๋ยวจะให้เดี๋ยวจะบอก อันดับแรกบอกก่อนว่ารัฐบาลงวดนี้นะครับพี่ฟังผมดีๆอาจในกลุ่มปล่อยไปแล้ว เอาให้ทันเอาให้ไวจิ้มลิงก์ข้างล่างนะครับจิ้มลิงก์ข้างล่างไม่มียังไม่มีใครรู้เลขตัวเนี้ยยังไม่อั้น แต่เพิ่งปล่อยไปในกลุ่มนะครับ พี่ฟังนะ เดี๋ยวให้แอดมินบอกในกลุ่มมาดูด้วยจะได้รู้ความเคลื่อนไหว ในกลุ่มไม่ชอบออกมาดูเลย สองพันสี่พี่สามพันผมขอผมจะปล่อยหางประทัดให้ ฝากบอกในห้องแน่ ไอแต่ก็ไม่ไอเยอะแล้วโชคดี I love you นะครับ เดี๋ยวผมหาอันนี้ก่อน วันนี้ แล้วก็ป้าป้าแม่แม่คนไหนที่จะเอาไปใส่ YouTube นะครับก็ฝาก ก็ฝากใส่เครดิตให้ออมเอกด้วยอ่ะเรามาสรุปกันก่อนงวดนี้รัฐบาลนะครับเรามาไวไปไวเลยเพราะว่าเราไม่ได้อยู่บ้านนะครับเรา งวดนี้รัฐอันนี้คือชุดเต็มนะครับ ผมก็ยังยืนยันว่าแปดกับเก้าผมฟันเก้านะครับงวดนี้สามตัวผมชอบหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งหนึ่งแปดหนึ่งเก้าแล้วก็เก้าเจ็ดเม็ดเดียวผมก็ให้ศูนย์เก้าเจ็ดนะครับ สองพันห้าร้อย คนดูแล้วนะผมไม่รู้มาไม่มานะครับแต่ผมให้พี่ไปแล้วไปพิจารณาเอาเองนะครับว่าชอบไม่ชอบชอบตามไม่ชอบก็ผ่านนะจ๊ะ ตามนี้เลยนะครับพี่ อุ้ยทำไมมันหนักจังวะต่อไปนะครับผมก็จะให้พี่ดู เป็นชุดนี้นะครับเป็นชุดเต็มนะครับแล้วก็จะเป็นเลขบวงสรวงต่อไป เอาแคปครับรัฐบาลงวดนี้นะครับเด่นแปดกับเด่นเก้าชุดเต็มมาแล้วนะครับงวดนี้ให้เก้าศูนย์ที่เพิ่มมาใหม่นะครับจะมีเก้าศูนย์ เก้าสอง แปดสองแล้วก็แปดเจ็ดนะครับ อัดไปที่หนึ่งแปดหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดนะครับสามตัวนะครับให้แปดหนึ่งเก้า แปดเก้าศูนย์ เก้าหนึ่งเจ็ดเม็ดเดียวให้เก้า เก้าศูนย์เก้าเจ็ดครับ แคปไปครับเมื่อยแขนยังวะ แคปครับแคปแคปแคปนักเรียน ชอบตามนะไม่ชอบผ่านนะครับ ผมก็ไม่รู้ผมให้เป็นแค่แนวทางไม่รู้ว่าเลขมันจ่ออะไรต่อไปนะครับจะเป็นเลข ต่อไปนะครับจะเป็นเลขธูปนะครับ ถ้าถ้าครบ สามพัน จะปล่อยเลขเลข เลขหางประทัด ใครพร้อมจะเอาเลขธูปแล้วให้พี่กดหัวใจรัวๆกดหัวใจรัวๆกดหัวใจรัวๆพอไม่ต้องพิมพ์อะไร ปวดแขนมากเลยหนัก หนักมากเลยเนี่ยหนักหาย หนักจริงหนักหนักมากเลยเนี่ย ดูกล้ามขึ้นแล้วนี่นี่ดูเส้นเลือดขึ้นเลยเห็นไหม แบตก็จะหมดแล้วพิมพ์กดหัวใจรัวๆมาแจกแล้วไม่รอไม่ลีลา เอาให้ดูข้างล่างดีกว่าเนาะเพราะว่าไม่ไหวหนักหนักจริง ไม่ได้ กล้องมานะครับก็คือพลาดสวัสดีแม่วินนี่ด้วยนะครับหางประทัดอ่ะมันยังไงไหมเลขหางประทัดเนี่ยยังไงก็ต้องอั้นผมเชื่อ มันหมุนยังไงวะเนี่ย เออหมุนจังไหนวะ หมุนไม่หมุนไม่ได้ ตอนนี้มีกี่คนดูเนี่ย สองพันห้าร้อย คนดูใช่ไหม เอาเตรียมตัวแคปเลขบวงสรวง เอาให้ทันแล้วก็ไปซื้อให้ทันลิงก์อยู่ข้างล่าง เลขบวงสรวงนะครับปู่นิลกาฬนะครับเลขบวงสรวงปู่นิลกาฬหนึ่งตุลานะครับรัฐบาลออมสินจัดไปนะสามห้าเจ็ด capture capture ครับ ของแท้แน่นอนนะครับแล้วเดี๋ยวอั้นแน่นอนมั่นใจ สามห้าเจ็ดนะครับ สามห้าเจ็ดนะครับพี่ สามห้าเจ็ดนะรีบไปซื้อ ลิงก์อยู่ข้างล่างครับพี่สวัสดี สองพันหกร้อย คนดูแล้วนะ รีบไปซื้อครับ ฝ้าไปซื้อเด้อฝ้าไปตำเด้อ สวัสดีค่ะแม่มิมี่ เห็นมาเหรอสวัสดีจ้าสวัสดีคุณแม่มิมี่แล้วบอกเลยนะวันเนี้ยอันนี้จริงๆแบบเซอร์ไพรส์มากคือวันเนี้ยผมบอกเลยว่าวันเนี้ยเราไปดูคอนโดมาอันเนี้ยผู้เซอร์ไพรส์เลยจริงๆวันนี้เราไปดูคอนโดมาแล้วเราไปซื้อคอนโดมาแล้วซึ่งคอนโดเราอะ เลขที่อะเก้าศูนย์ เก้าศูนย์สาม แล้ววันเนี้ยเลขคอนโดอะมาแตกฮานอยสามตัว